ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วที่ 171 รับส่งโดยสารจาก ปลายทางสถานีสุไหงโกลก ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารจากรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอใช้การโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ 1 ค่ะ Attention please, the coming train traffic train number 171 from to Saikolok. Passenger remind train please wait at platform number 1. Thank you.
ดีได้ ดีได้
โอ้ย อย่าเชื่อมเลย
เป็นช่วงก็ได้นะ ให้มันเป็นสักนิดก็ได้
ยากกว่ายีแรกตั้งทิศให้ขนาดนั้น
โจไหม
ยอดทอง
มันอุ้มผมไหม
ที่สถานีสุราษฎร์ธานีที่สถานีสุราษฎร์ธานี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานีขอเชิญลงจากรถไปตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีเวลา 8:30 น.
ผู้โดยสารแจ้งเชิญค่ะสถานีสุราษฎร์ธานี ขบวนที่